แน่นอนหมวกครับคูณแปดคูณสิบหกไหมคูณสิบหกยังไม่ถึงครับผมโอ้โหแต่รอบนี้ก็ได้มาอีกแสนกว่าบาทนะถ้าแอดนับไม่ผิดเนี่ยประมาณโอ้โหผิดครับเป็นสอง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมคาวบอยสาวปืนโหด Wild Bounty Showdown ชนะด้วยรางวัลกรอบทองนะผมเป็นสัญลักษณ์กรอบทอง แล้วก็ตัวคูณมากสูงสุดถึงคูณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับผมมาดูกันนะว่าวันนี้เราจะได้คูณถึงเท่าไหร่ทุนสองร้อยกับ bet หนึ่งบาทครับผม bet หนึ่งบาทไม่เอาครับเราต้องปรับ R สักสองก่อนนะทุนสองร้อยก็ปรับ bet สักสองซื้อ feature ไปเลยดีไหมวันนี้เอายังไงดีครับเพื่อนๆปกติไม่ค่อยได้ซื้อให้ดูแต่วันนี้ซื้อให้ดูครับผมไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาเรามาลุ้นใน feature กันนะครับผมว่าเราจะได้คูณสูงสุดถึงเท่าไหร่ครับจัดไปจัดไปครับมานั่งดูนั่งชมกันได้เลยนะครับผมมาแล้วครับมาเข้าสู่หน้า free super free spin การหมุนฟรีนะครับผมสิบหมุนฟรีไม้แรกคูณแปดมาก่อนเลยครับผมคูณแปดมาโชว์ข้างบนก่อนเลยตืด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  K มาครับผม K มากับขวดไวน์นะตอนนี้คูณแปดไปแล้วนะเพื่อนๆนะนี่แค่ไม้แรกของ feature หมุนฟรีนะครับผมนี่แค่ไม้แรกของการซื้อ feature free spin นะผมไป จัดไปครับไม้ที่สองยังไม่มาครับไม้ที่สามนี่ bet สองบาทนะเพื่อนๆเฮ้ยยังไงดีขอมากกว่านี้ขอมากกว่านี้โอเค A มาครับคูณแปดยังไงดี Y สองตัวกับหมวกครับ Y ยังลงมาต่อ A มาอีกแถวไหม A ยังไม่มาครับผมโหขาดไปประมาณสองตัวนะแต่ได้เงินรางวัล super mega มาก่อนอีกสองร้อยแปดสิบสามบาทนี่แค่ภายในไม้นี้ก็คืนทุนแล้วนะครับเพื่อนๆคืนทุนจากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่เราจ่ายค่าซื้อ feature bet สองไปนะครับผมไปต่อเนื่องเลยครับผมเอายังไงดีคูณแปดแตกมาอีกครับผมหมวกต่อมาเมื่อกี้เป็นคูณสิบหกนะเหลืออีกสามหมุนฟรีครับสองหมุนฟรียังไงดีสองหมุนฟรีขอหน่อยขอหน่อยนี่ครับ Y มาอีกสามตัวคูณกับ K ไปครับตอนนี้เป็นคูณสิบหกแล้วคูณสามสิบสองไหมยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงเดี๋ยวสงสัยหมดจากตรงนี้เราต้องไปขยับ bet น้ำถึงจะถึงคืนทุนมาอีกก้อนแล้วครับผมได้มาอีกสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะจัดไปครับผมตอนนี้ A มาอีกโอเคคูณแปดแล้วยังไงดีคูณแปดเองครับรอบนี้อ่าไม้สุดท้ายของการหมุนฟรีรอบนี้ครับไม้สุดท้ายมาไหมยังไม่มาครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้คืนทุนไปแล้วนะครับผม ยังต่อเนื่องครับเงินรางวัลรวมตอนนี้ หกร้อยสามสิบหกจุดแปดสิบ บาทครับ ยาวๆกันต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆยาวๆกันต่อไปขยับ bet ครับผมเอาสัก bet อ่าที่หกสิบบาทแล้วกันครับ bet หกสิบนะเราจะมาดูกันว่าโอเคตอนนี้เราคืนทุนมาแล้วเนี่ยกับทุนจากตอนแรกสองร้อยตอนนี้เป็นเกือบเจ็ดร้อยทุน bet หกสิบจะเป็นไงบ้างครับผมยังไงดีครับ bet หกสิบมาไหมเนี่ยยังไม่มาครับหมุนต่อไปเฮ้ยสี่ร้อยแล้วมาหน่อยมาหน่อยโอเค A กับ J มาแล้วครับ A กับ J มา K เข้าไปครับตอนนี้คูณสองแล้วคูณสี่ครับ แน่นอนคูณแปดครับไม่พลาดโอ้โหได้สูงสุดแค่คูณแปดนะครับผมเงินรางวัลก้อนโตมาก่อน หนึ่งพั สี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับ ยังมาอยู่ยังมาอยู่ยังสู้อยู่เรื่อยๆนะครับผมร้อยห้าสิบไปเลยปะทุน สองพัน แล้วทุนจะ สองพัน แล้วนะครับผมไม้แรก K มาคูณสองไหมคูณสองครับผมหน้าโจรมาคูณสี่ครับตัว J ลงมาอีกยังไงดีคูณแปดครับผมต่อเนื่องครับไม้นี้สุดยอดมากเงินรางวัลยังไม่ถึงคูณสิบหกนะครับผมสงสัยต้องลุ้นต้องลุ้นให้มันดันถึงคูณสิบหกต่อไปก่อนนะครับ เงินรางวัล super mega มาอีก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดไปครับผมเอา bet แบบว่าขั้นสุดยอดแบบเต็มที่เต็มคาราเบลไปเลยนะเพื่อนๆนะเอา bet สูงสุดไปเลยครับ bet สูงสุดกับทุน หนึ่งหมื่นหกพัน นะ bet สองพันทุน หนึ่งหมื่นหกพัน จัดไป ลุยกันต่อครับไม้แรกยังไม่มาไม้ที่สองยังไงดีไม้เนี้ยไม้เนี้ยไม้นี้ครับผมโอเค J มาก่อน Q มาตอนนี้คูณสองแล้วครับผม K มา K มากับ A โอเคหมวกมาแน่นอน Y ครับ Y มาอีกตัวกับเหล้าครับเรียบร้อยคูณสิบหกคูณสามสิบสองไหมสามสอง สามสองลงมาหกสิบสี่ไหมหกสิบสี่ยังไม่ถึงครับโอ้โหเสียดายนะเพื่อนๆนะแต่เป็น super mega แน่นอนครับผมโอ้โห ไม่พลาดนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทจัดไปต่อสิครับรออะไรโอเคไม้ต่อไปไม้แล้วครับผมคูณสองแล้วคูณสองหน้าโจรยังมาอีกครับ Y สามตัวลงมาคูณสี่ครับคูณสี่หมวกแน่นอนหมวกครับคูณแปดคูณสิบหกไหมคูณสิบหกยังไม่ถึงครับผมโอ้โหแต่รอบนี้ก็ได้มาอีกแสนกว่าบาทนะถ้าแอดนับไม่ผิดเนี่ยประมาณโอ้โหผิดครับเป็น สองแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับผมทุนสองร้อยแตกเกือบ สี่แสน นะครับผมแตก สี่แสน กว่านะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้แอดมินด้วยนะครับ